สนทนาธรรมนำสติกับพระพุทธยานันทภิกขุ ยี่สิบเอ็ด ทำไมคนเราจึงไม่ชอบอยู่กับปัจจุบัน ปุจฉา ทำไมคนเราจึงไม่ชอบอยู่กับปัจจุบันขณะ หลวงพ่อวิสัชนา วิธีใช้สติตามรู้อยู่กับปัจจุบันในแง่การมองตนแบบมีสัมมาสติ เราต้องมองทุกสิ่งทุกอย่างในฐานะเป็นเพียงรูปธรรมและนามธรรมเท่านั้น การมีสติเฝ้าดูอยู่กับปัจจุบันที่เป็นจริงนั้น เราต้องรู้ตัวให้ชัดๆ เปรียบเสมือนกล่องกระดาษที่ใกล้แสงไฟ พอเราหยิบมาวางอยู่ตรงนี้ จะให้มีเงาปรากฏ หรือไม่ให้มีเงาปรากฏก็ได้ ถ้าไม่ต้องการเห็นเงา ก็ยกหลอดไฟให้สูงขึ้น และเลื่อนมาไว้ตรงกลาง เงาก็ไม่ปรากฏ นี่เรียกว่าปัจจุบัน เพราะวัตถุกับแสงเคลื่อนเข้ามาอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน แต่บางครั้งเราจะต้องการใช้เงาก็เคลื่อนหลอดไฟห่างจากวัตถุออกมา เงาก็ปรากฏ ฉันใดก็ดี เราต้องการให้ความคิดปรุงแต่งปรากฏหรือไม่ให้ปรากฏ ก็ทำเช่นเดียวกันกับวัตถุกับแสงไฟ เพราะเงาเป็นปรากฏการณ์อันเกิดจากวัตถุกับแสง ความคิดก็เป็นเพียงปรากฏการณ์แบบหนึ่งของรูปกับนามเท่านั้น แสงสว่างของดวงไฟก็เปรียบเสมือนแสงสว่างของดวงสติปัญญา ดังนั้นพระอริยบุคคลคือผู้มีชีวิตอยู่ภายใต้แสงสว่างแห่งสติสัมปชัญญะอย่างเข้มแข็ง ส่วนจะสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหน ก็ขึ้นอยู่กับระดับสติปัญญาของอริยธรรมของแต่ละท่านไปว่า ท่านบรรลุถึงขั้นใด หากแสงสว่างอยู่ห่างจากตัวเรามากเท่าใด เงาก็ปรากฏมากเท่านั้น ถ้าเราต้องการแสงสว่างมาก ก็เคลื่อนสติสัมปชัญญะเข้ามาใกล้ตัวเองให้มาก พระพุทธองค์ท่านสอนเรื่องปรมัตถ์คือจริงแท้ล้วน ถ้าเราเข้าใจเรื่องสมมุติและปรมัตถ์อย่างแจ่มแจ้งแล้ว ก็จะรู้แจ้งเห็นจริงเรื่องของปัจจุบัน อดีต และอนาคตด้วยตนเอง ปัญหาที่ชอบถามว่าทำไมคนเราจึงไม่ชอบอยู่กับปัจจุบันขณะ คำตอบก็คือ เพราะจิตของเรายังไม่ยอมรับความจริงที่กำลังเกิดขึ้นนั่นเอง แต่เรามักสนใจเรื่องอื่นที่นอกตัวเอง การสนใจความจริงนอกตัวเอง จนลืมรู้จักตนเองแบบนี้ ก็ไม่ใช่คำสอนในพระพุทธศาสนา เพราะยังไม่รู้จักตัวเองอย่างชัดแจ้ง ดังนั้น เราจะต้องอยู่กับปัจจุบันให้ชัดเจนเสมอ แล้วเราจะเข้าใจตัวเอง และจะไม่เกิดความสงสัยในพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ท่านผู้รู้จึงกล่าวว่า การเห็นนิพพานก็คือ การรู้แจ้งเห็นจริงในอารมณ์ปัจจุบันนั่นเอง เรามีเวลาที่จะอาศัยอยู่บนโลกใบนี้ไม่นานนัก สิ่งแรกที่เราควรทำคือ ทำความสงสัยเรื่องราวของชีวิตให้สิ้นไป หมดไปเสียก่อน แล้วค่อยไปสนใจเรื่องอื่น เพราะเราไม่รู้แน่ว่าเราจะจากโลกนี้ไปเมื่อใด เรื่องนี้ว่าไปแล้วมันทำได้ง่ายๆ แต่คนทั่วไปในปัจจุบัน ทำไมจึงไม่สนใจที่จะทำ ดังนั้น ในฐานะเราเป็นชาวพุทธ จึงควรพยายามฝึกจิตของตนเองอย่างสม่ำเสมอ ประการแรก ต้องฝึกใจให้มีศรัทธาและความเพียรในเรื่องนี้ก่อน โดยการเรียนรู้จากกัลยาณมิตรผู้รู้จริง